ทุกคนนะคะ ก็สวัสดีกับเอ่อเช้าวันอาทิตย์ นะคะ ไม่เช้าแล้วเที่ยงแล้วนะคะสำหรับวันอาทิตย์นี้นะคะ ก็เอ่อเป็นวันหยุดเนาะนะก็มีคุณลูกค้านะคะ ก็มาชมปลากัด สวยงามหรือสัตว์น้ำประจำชาติของเราอะนะคะ ที่ Golden Betta Station เดี๋ยววันนี้ เอ่อเนื่องจากลูกค้าเข้ามาตลอดนะคะ เมย์จึงไม่มีเวลาจะไลฟ์สดปลานะคะ ขึ้นมาดูเป็นตัวตัวแต่จะบอกว่าเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้าแทนดีกว่าเนาะว่าแต่ละท่านน่ะเอ๊ะรู้จักที่นี่ได้ยังไงทำไมถึงอยากมาที่นี่เนาะ สวัสดีค่ะ จะถามว่าไงหลังจากมาดูปลาที่นี่นะคะ
ดูเอง
<laughs> รู้จักเรา สวยดีใช่ไหมจะถามว่ารู้จักเราได้ยังไง
มาตามไหนนะใครแนะนำ
YouTube ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเค วันนี้ตั้งใจมาเอาปลาเออสายพันธุ์อะไรคะเนี่ย
สายพันธุ์นี้ค่ะ
Half Moon ใช่ไหมหางยาวนะคะ ก็จะเป็นที่ชื่นชอบนิยมนะคะ ของมือใหม่มากๆเลย เพราะว่าสีสันจะสะดุดตานะคะ และหางก็จะกางสวยมาก นี่กำลังเลือกอยู่นะคะ แล้วก็พบกับโปรโมชั่นเลย ซื้อสามแถมหนึ่ง สวัสดีค่ะ โอ้โห ดู signature ของเราหรือเปล่าคะ สีทองหรือเปล่าคะเนี่ยโอ้ไม่ใช่ เออชอบสีดำใช่ไหมอะลองเปิดดูได้เลยค่ะ พวกนี้จะเป็นดำเท่ๆมาก เปิดดูได้เลย เปิดทุกตัวเลยค่ะ จะได้เห็นเครื่องนะคะ
ถ้าอย่างนี้เขาแถมให้เรายังไงเพราะว่า เพราะว่าเราซื้อได้หกตัวแล้วแถม
ก็แถมก็แถมสองไงคะ แล้วเอาโหลเล็กซื้อไปแยกต่างหากไหมคะ ซื้อสามแถมหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ คุณลูกค้า วันนี้มาดูปลาอะไรคะ
เอ่อมาดูปลากัดครับ
เออสายพันธุ์ไหนเป็นหลักที่ชอบ
ก็ตอนนี้มาดู ปลากัดสวยสีดำเนี่ยครับปลากัดสวยงาม
สีออกดำๆอ๋อโอเค โอเค อันนี้รู้รู้จักเรามาจากที่ไหนคะ
ดูในเพจครับ
ดูในเพจใช่ไหมคะโอเคค่ะ
ครับผม
ขอบคุณนะคะ เชิญเลือกตามอัธยาศัยเลยค่ะ อันนี้น้องก็กำลังเปลี่ยนน้ำนะคะ ในโซนตัวเมียนะคะ โหล โหลเล็กของเรานั่นเองนะคะ ก็น้ำจากก๊อกเลยนะจ๊ะ ก็อยู่กับธรรมชาตินะคะ ก็ค่อนข้างจะคลึกครื้นเลยวันนี้ สวัสดีครับ มาซื้ออะไรครับผม ปลากับครับ เอามากับใครครับ อะไรนะครับ อ๋อโอเคครับ หลุด สวัสดีค่ะ ว้าว วันนี้มากับใครเอ่ย
พ่อแล้วก็ลูกๆค่ะ
มากับคุณพ่อและลูกๆนะคะ ก็ทานเครื่องดื่มนะคะ คุณแม่กับคุณลูกๆนั่งชมปลาไปนะคะ ส่วนคุณพ่อกำลังเลือกปลากัดอยู่เลยนะคะ ตามสบายนะคะ ก็วันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มา Live สดดูปลาทีละตัวกันอีกรอบนะคะ แล้วก็จะบอกทุกท่านว่า โอเค มากันได้นะ มีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายนะคะ อย่างที่บอกตอนนี้ซื้อสามแถมหนึ่งตัวแถมไม่เกินห้าร้อยบาทเดินเลือกได้ทั้งร้านเลยนะคะ หรือไม่ว่าท่านจะซื้อนะคะ ผลิตภัณฑ์นะคะ ใดๆก็ได้นะคะ ในการเลี้ยงปลาครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาท รับฟรีเลยปลากัดตัวละสามร้อยห้าสิบบาทหนึ่งตัว ซื้อผลิตภัณฑ์ใดๆก็ได้นะคะ ครบ สองพันห้าร้อย บาท รับฟรีปลากัดมูลค่า ห้าร้อย บาทหนึ่งตัว หรือจะซื้อผลิตภัณฑ์ใดๆก็ได้ครบ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ รับฟรีปลากัดมูลค่า เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทหนึ่งตัว หรือโปรโมชั่นที่ห้านะคะ ซื้ออะไรใดๆก็ได้ในคาเฟ่หรือ Golden Betta Station นะคะ ครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ปลาหรือเครื่องดื่มเบเกอรี่นะคะ ท่านก็จะได้ลุ้นรับจับฉลากรับรางวัลเป็นปลากัดประเภทใดประเภทหนึ่งแหละ แล้วแต่จะจับฉลากได้เลยค่ะ มาเที่ยวกันได้เลยนะคะ ก็ ก็โอเค เดี๋ยววันนี้หยุด Live สดแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวขอไปขายปลานิดนึงค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ